ขอควงขอควงสองหน่อยขอควงสองคนหน่อยค่ะ ขอควงสองสาว
เข้าไปอย่างเขาหน่อยหน่อยแล้วเขาย่อมเนี้ยใช่ เอากล้องเอากล้องนั่นแหละเด้อให้ขายคุณด้วยเด้อลูกเด้อ สวัสดีค่ะ
พื้นที่เต็ม
ไม่แม่ของวนิดาวนิดา
ขยับมาอีกได้ไหม
โอ้ยอย่างนั้น
จะมอบนี่หรือว่าจะมอบร้าน
ขอบคุณมากลูก
ถ่ายถ่ายถ่ายคู่ให้พี่หน่อย
สวัสดีครับคุณป้า
เอ้า ไปกับพ่อเห็นไง สวัสดีค่ะโอ้ยดอก
สอบแล้วสอบหาบทแล้ว
ให้ โอ้ย ยอดสุดยอด
ผ่านแล้วเหลือแต่ปรับนิดหน่อยก็จะได้เกรดเอ
อันนี้พี่ฟ้า ฟ้าเป็นด็อกเตอร์หรือยังไง มอบของให้ยังอ่ะน้องฟ้า ใครมอบของให้ยัง
ที่แคทอารียาแล้วก็ น้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง มารายการต้นกล้าวรรณศิลป์ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยจากอุตสาหกรรมที่ภาษาไทย
มอบของที่ระลึกหรือยังอ่ะ คุณอ่ะอ๋อมอบของที่ระลึก
เปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุดแล้ว
อ๋อผอ พอสวัสดีค่ะ
โอ้คุณป้าสวัสดีครับ
ป้ามาเป็นกำลัง
เชิญคณะครูถ่ายรูปรวมด้วยกันนะคะ
ถ่ายรูปกับผู้บริหาร ฟ้าผอมา ผอมา อ๋อ
คณะเรา ครับครับ
ครับตอนนี้ผู้บริหารท่านรองผู้อำนวยการ
น้องๆมาด้วยเลย น้องมาแล้วน้องมาลูกมา
ขาตั้งในลูก
นะคะ
น้องบุญชวนไม่ถ่ายรูปเลยครับ
ถ่ายอยู่ครับ
อ๋อเอาเอาโอ้ยลืมเบิ่งกันตัวเนี่ย
เออ
ใจเย็นแล้วพอเรียกว่าน้องครับ
เพราะว่า
ครับโอ้ครับครับ
เป็นแดนเซอร์เฉย
อ๋อครับผม
เป็นการของ
ครับขอบคุณครับ
เป็นการประชาสัมพันธ์โรงเรียน อย่างแอนแล้วก็น้องก็ไปแต่ว่าไม่ใช่ง่ายๆ โรงเรียนก็อยู่มาแต่เราอยาก
ขออนุญาตนะคะ พี่แคทจะเอารถส่วนตัวไปหรือว่าจะไปกับทีมโรงเรียน อ่าเคยไปบอกำกับที่สาเกตเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปรอนู่น
แบรี่
ใช่ค่ะ
สนับสนุนกิจกรรม เพราะฉะนั้นคนจะลงมาให้ที่สุดก็
เดี๋ยวพ่อไปส่งพ่อขึ้นห้องครับเลย
ได้ค่ะ
ไปรถตู้ด้วยกันครับ
พ่อไปรถทัวร์กับหนูมันบอ
นั่นจะไปรถตู้นี่แหละ
โอเค
ครับคุณป้าครับคุณป้า โอเค
พ่อไปทานข้าวด้วยกัน พ่อเอารถอะไรมา
ภารกิจแก้มเต็มเลยครับขนาดออกไปแป๊บเดียวครับป้า
นี่นี่นี่กิน
เจ้ากับเสียไป ยกนึงแล้วครับ ครับแม่นครับหลายงานหลายเขต
ไปเอามาจากไหน
โอ้ยรถครูพิบ รถครูพิบจอด
ไปให้ป้าตอมน้องอ้อน
ที่ ช็อปอุตสาหกรรมครับยังอยู่
จะไปตามดูหนังมาตั้งสามคนเลยเอาหมีมานั่งทำให้ออก มา
แม่เราหนูชวนขึ้นรถตู้
ไม่ใช่ภาษาไทย
ใช่ค่ะภาษาไทยค่ะ หนูอ่ะเพิ่งเรียนจบค่ะเป็นอาร์ติซ่า